คนบางคน ออกตามหากันจนพบ เพียงเพื่อชดใช้กรรมที่มีต่อกันให้หมดสิ้นเท่านั้น ฟังนะ เจ้ากรรมนายเวรอันดับหนึ่ง มักจะมาในรูปบุคคลที่เรารักมากที่สุดนั่นเอง อุทิศบุญของเราให้ผู้อื่น ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ พบความเจริญมั่งคั่งไม่มีตกต่ำ การอุทิศบุญครูบาอาจารย์ท่าน ก็เรียกว่าการเชื่อมบุญ คือการตั้งจิตยกบุญที่เราทำให้แก่ผู้อื่น ซึ่งทำได้แบบทั้งเจาะจงและไม่เจาะจง ไม่ว่าจะเป็นท่านใดเพื่อปรารถนาให้ท่านเหล่านั้น ได้มีความสุขจากบุญ โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นดวงจิตวิญญาณนั้น บุญเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาอยากได้ที่สุด ช่วยให้เขาพ้นทุกข์ และปรับภพภูมิที่สูงขึ้นได้ เพราะเขาไม่มีร่างกายสร้างบุญกุศลเองไม่ได้ สำหรับเจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิตนั้น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ลูกพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายนั้น เป็นเจ้ากรรมลูกน้องลูกค้าหุ้นส่วน เพื่อนบ้าน แม้แต่สัตว์เลี้ยง ล้วนแต่เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ผูกพันกันมา ตามเกิดเพื่อใช้กรรมซึ่งกันและกัน ที่มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี ถ้ากรรมดีมีมากความสัมพันธ์ก็ดีมีความสุข แต่ถ้ากรรมไม่ดีมากกว่า เจอกันทีไรมีแต่เรื่องที่ทุกข์ทั้งนั้น ทั้งทุกกายทุกใจ บุญกุศลที่เราอุทิศให้นี้ จะช่วยให้ผู้ที่มีความเกี่ยวพันกับเรา ไม่ว่าใครจะได้มีบุญบารมีขึ้น จนเกิดปัญญาที่ถูกทำและมีเมตตา นำมาถึงการให้อภัย รวมถึงให้อโหสิกรรมต่อเราได้ เพราะเขาได้รับสิ่งที่ดีคือบุญ เป็นสิ่งตอบแทนอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเพื่อการมีชีวิตที่ดีสมบูรณ์ เพื่อให้กรรมระงับด้วยการอโหสิกรรม เมื่อเราสร้างบุญกุศลไม่ว่าเรื่องใด เราควรจะทำการอธิษฐาน และอุทิศบุญทุกครั้ง อย่างไรก็ตามการแก้ไขในเรื่องกรรม การเปลี่ยนกรรมนี้ ขอเรียนให้ท่านทราบไว้อีกอย่างหนึ่งว่า เราต้องทำแบบสม่ำเสมอมากพอนานพอ เพื่อที่จะแก้ไขได้ลุล่วง เราทุกคนนี้ไม่ได้มีเจ้ากรรมนายเวรคนเดียวท่านเดียว หรือได้สร้างวิบากกรรมที่ไม่ดีมาแค่กรรมเดียว เพราะกว่าจะมาเกิดเป็นคนในชาตินี้ เราต้องเคยเกิดมาแล้วหลายร้อยชาติ แสนชาติในภพภูมิต่างๆ สร้างกรรมดีและกรรมไม่ดี จึงมีเจ้ากรรมนายเวรในแต่ละชาติมากมายมหาศาล ในบางเรื่องที่เราพบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ เมื่อเราแก้ไขแล้วไปครั้งหนึ่ง เจ้ากรรมนายเวรรายนั้นเขาพอใจก็จากไป แต่ก็มีเจ้ากรรมนายเวรเจ้าอื่นที่รอคิวอยู่ก็เข้ามาอีกมากมายจึงต้องทำอยู่ตลอดเวลาเพื่อความไม่ประมาทในชีวิต เพราะถึงแม้ว่ากรรมบางเรื่องจะยุติไม่ส่งผลแล้วก็ตาม บุญที่เราเพียรทำไม่หยุดยั้งจะเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยหนุนให้เราพบกับความเจริญความมั่งคั่งไม่มีตกและเป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปทุกภพชาติ เจ้ากรรมนายเวรคืออะไรกันแน่ มุมมองทางพระพุทธศาสนา เจ้ากรรมนายเวรคืออะไรกันบ่อยครั้งที่มักได้ยินคำว่าเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งก็ไม่ทราบว่าหมายถึงอะไรกันแน่ แม้จะลองค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตก็ได้การอธิบายแปลกๆเว็บบางเว็บ ก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรมีสองแบบคือแบบเป็นคนมีชีวิตกับแบบที่เป็นวิญญาณเป็นเทวดาเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะไรทำนองนี้ ซึ่งก็มาสงสัยกันว่าการอธิบายแบบนี้เป็นเรื่องในศาสนาไหนแต่คงไม่ใช่พระพุทธศาสนาเพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสไว้ที่ไหน ก็น่าจะเป็นเรื่องคิดกันเอาเองมากกว่าโดยความเป็นจริงทุกคนมีกรรมเป็นของตนมีการกระทำและผลของการกระทำทุกอย่างเป็นของของตนเองไม่มีใครเป็นเจ้าของการกระทำของคนอื่นหรือของใครๆเหมือนกับการที่เรากินข้าวก็เท่ากับเราเริ่มกระทำแล้วคือกินข้าวเองแล้วตัวเราก็ต้องเป็นผู้รับผลคืออิ่ม หรือได้อาหารไปหล่อเลี้ยงร่างกายเอง ไม่ได้มีใครมากินแทนเราได้ เรื่องเหนือกว่านั้นเราทำบาปเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเองเราก็รับผลนั้นเองเราทำบุญบำเพ็ญประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นเราก็ต้องรับผลอันนั้นเองถ้าจะมีใครที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรคนนั้นก็คือตัวเรานั่นแหละไม่ใช่ใคร เจ้ากรรมนายเวรจึงเป็นคำที่น่าจะตั้งขึ้นโดยความเชื่อของคนไทย และตั้งขึ้นโดยเจตนาไม่ค่อยดีงามของหมอดูหรือพระบางรูปบางท่าน แล้วก็บอกว่าจะต้องมีการทำพิธีขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรขอขมาเจ้ากรรมนายเวรหรืออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ปัญหาคือต่อให้มีคนที่จองเวรกับเราอยู่จริงๆหรือมีอะไรที่เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรอยู่จริงเรารู้จักเขาไหม ถ้าเราไม่รู้จักเราจะอุทิศส่วนกุศลจะขอขมา จะขออโหสิกรรมกับใคร มันเป็นเรื่องที่ออกจะประหลาด เหมือนว่าเราเดินผ่านบ้านของคนที่เรารู้จักแต่เขาตายไปแล้วเราเดินผ่านบ้านเขาทีก็ตะโกนบอกว่าเฮ้ยสบายดีไหม ทั้งๆที่เขาก็ไม่อยู่แล้ว คนอื่นก็จะหาว่าเราเพี้ยนเท่านั้นเอง การอุทิศส่วนบุญเช่นอุทิศส่วนบุญความดีงามให้กับญาติผู้ล่วงลับนั้นเข้าใจกันได้เพราะเรารู้ว่าจะอุทิศให้ใครเขาเป็นใครชื่ออะไรรูปร่างหน้าตาอย่างไร เราเกี่ยวข้องกับเขาอย่างไร เมื่อเรามีความเกี่ยวข้องกันมีสัมพันธ์ต่อกัน การอุทิศนั้นก็ย่อมเกิดผล อย่างน้อยคือเราเกิดเมตตาปรารถนาให้เขาได้รับความสุขซึ่งก็ย่อมเกิดเป็นบุญแต่ถ้าบอกว่าเราขออุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเราก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้ากรรมนายเวรนี่นะใคร เขาบอกให้อุทิศก็อุทิศไป เขาบอกให้ขอขมาก็ขอขมาไป บางทีเราก็ทำไปด้วยความหวาดกลัว ว่าเขาจะเอาชีวิตจะมาหลอกหลอนจะมาทำร้าย ถ้าทำด้วยความหวาดกลัวใจก็ขุ่นมัวใจก็ไม่เป็นกุศล เมื่อใจไม่เป็นกุศลก็ไม่เกิดบุญเมื่อไม่เกิดบุญจะอุทิศให้ใครได้อย่างไร แล้วยิ่งไม่รู้จักด้วยแบบนี้ก็ไม่รู้จะอุทิศไปอย่างไร คล้ายๆกับว่าเราเขียนจดหมายไปขอโทษใครสักคนหนึ่ง แต่ไม่ได้จ่าหน้าซองบอกเขาว่าใครก็ไม่รู้ที่ฉันเคยทำผิด แล้วหย่อนลงตู้ไปรษณีย์ที่อยู่ก็ไม่เขียนแบบนี้บุรุษไปรษณีย์ก็คงไปส่งไม่ถูก ถ้าจะมีการขอขมาอะไรกันก็ควรขอขมาลาโทษกับคนที่ยังมีชีวิตที่เราเคยทำผิดกับเขา แล้วอยู่ในฐานะจะพบปะพูดคุยกันได้ก็บอกขอโทษกันก็ไม่ต้องมีเรื่องผูกใจเจ็บต่อกันส่วนเรื่องนอกเหนือจากนั้นเช่นว่าจะมีอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ตัวอะไรมาตามอาฆาตจองเวรอะไรหรือไม่นี่ ก็ไม่เข้าใจว่าแท้จริงทุกคนมีกรรมเป็นของตน ต่อให้มีคนที่ผูกเวรกับเราอยู่จริง เขาก็คงไม่ได้มีแต่เราที่จะต้องมาตามมาดูเขาก็ต้องมีคนอื่นเหมือนกัน ถ้าเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเป็นเรื่องจริงมีอะไรมาคอยตามทวงหนี้กรรมอยู่จริง ลองนึกภาพคนต่อแถวแล้วก็ทะเลาะกับคนข้างหน้าคงวุ่นวายน่าดูถ้ามีใครมาบอกว่าแกนี่เคยฆ่าฉันเคยทำร้ายฉัน แต่ไอ้หมอนั่นก็ต้องมีคนมาบอกว่าเฮ้ยแกก็เคยฆ่าฉันเหมือนกัน เพราะในสังสารวัฏอันยาวไกลทุกคนต่างก็ต้องเคยเบียดเบียนเคยทำร้ายหรือเคยทำความดีต่อกันมานับไม่ถ้วนว่าใครเป็นใครถ้าจะมีเจ้ากรรมนายเวรมาตามทวงเจ้ากรรมนายเวรนั้นก็ต้องมีเจ้ากรรมนายเวรของเขาเหมือนกัน แล้วก็คงยาวเป็นหางว่าว มัวทักท้วงกรรมกันไม่สิ้นสุด คงยาวยิ่งกว่าการทางพิเศษทางด่วนบุรพาวิถีที่ว่ากันว่ายาวที่สุดในโลกนึกนึกไปก็คงแปลกตาและน่าขำดีเหมือนกัน เคล็ดขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำแล้วดีชีวิตดีขึ้น เจ้ากรรมนายเวรนั้นมีจริงหรือไม่มีจริง หรือเป็นอุปสรรคสำคัญ ที่จะทำให้เงินทองนั้นติดขัดอย่างหนัก เพราะเขาจะมาเอาคืนในสิ่งที่เราเคยทำกับเขา ทางที่ดีที่สุดคือต้องสำนึกอย่างจริงใจ วันนี้ได้แนะนำเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์ เรื่องการชวนเจ้ากรรมนายเวรไปทำบุญ เพื่อความสบายใจ เพื่อจะได้ขออโหสิกรรมแบบเร็วขึ้นนั้น ถือว่าเป็นช่องทางที่เจ้ากรรมนายเวรให้อโหสิกรรมเราได้ง่ายขึ้น หลายๆท่านเมื่อเวลาจะสร้างบุญ ไปทำบุญบอกว่า ชอบชวนเจ้ากรรมนายเวรไปร่วมทำบุญด้วย แต่เริ่มไม่แน่ใจเพราะได้ยินมาว่า หากเจ้ากรรมนายเวรมีบุญเยอะๆ เขาจะยิ่งมีกำลัง และจะมาทำร้ายเราได้มาก หรือการชวนเขาไปทำบุญ เป็นเหมือนการบังคับกายๆว่าให้เขาไปด้วย ถ้าเขายังรับไม่ได้ ยังไม่อยากไปกับเรา หรือยังมีจิตอาฆาตแค้นแรงอยู่ ก็อาจจะส่งผลร้ายกับเราได้ เพราะมันยิ่งทำให้ไม่พอใจ และอาฆาตแค้นเรามากยิ่งขึ้น เมื่อได้ยินแบบนี้ก็อยากจะขอแนะนำสักเรื่องหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจอย่างถูกต้องถูกธรรม หลายท่านคงเคยได้ยินมาแล้วนะคะว่า การชักชวนคนอื่นไปทำบุญนั้น ถือว่าได้บุญมาก อานิสงส์จะได้มีเพื่อนบริวารที่เกื้อหนุนกัน และได้บุญมากขึ้นไปอีกหลายเท่า ในการชวนคนที่จริงๆแล้ว เขาไม่มีโอกาสที่จะสร้างบุญได้เอง อย่างเช่นเทวดา ดวงจิตวิญญาณต่างๆ และโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรนั้น เจ้ากรรมนายเวรที่มีชีวิต เราอาจจะชวนง่าย และเขาไปทำบุญได้ง่าย หรืออาจจะไม่ไปร่วมสร้างบุญ เพราะเขาไม่ร่วมทำอะไรกับคนที่เขาโกรธแค้นอยู่ก็ไม่เป็นไร เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นดวงจิตวิญญาณ เขาก็อาจจะเป็นอย่างนั้น หรือในบางราย เขาก็อยากมีบุญถึง แม้จะโกรธเราอยู่ ก็ยังไม่ให้อภัยก็ตาม ขอแนะนำว่าเราควรที่จะชวนเขาไปสร้างบุญทุกครั้งที่เราทำ เพราะเราหวังดีสำนึกในความผิดที่เราทำ และอยากจะขอโทษเขา การที่ชวนไปสร้างบุญนั้น เพราะใจของเราอยากให้เขาหลุดพ้นจากห้วงความอาฆาตแค้นอย่างแท้จริง ชวนเขาไปทำบุญฟังธรรม เพื่อให้จิตใจเขาสงบขึ้น เข้าถึงธรรมะมากขึ้น เราอยากให้เขาไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ แบบว่าถ้าเขาไป เขาก็ได้บุญของเขา จากการที่เขาทำบุญด้วยตัวเขาเอง โดยการร่วมอนุโมทนา ไม่ต้องรอให้เราอุทิศให้เพียงอย่างเดียว เหมือนได้บุญเพิ่มขึ้น เพื่อที่เจ้ากรรมนายเวรเขาได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีเร็วๆ ขณะนี้ข้าพเจ้าชื่อนายนางสาว ลูกจะไปทำบุญที่บอกสถานที่วันและเวลา ลูกขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกเคารพนับถือ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลลูกอยู่ เจ้ากรรมนายเวรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าจำได้ก็เอ่ยชื่อ บรรพบุรุษและผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บอกชื่อผู้ที่ล่วงลับ ลูกขอเชิญทุกท่านมาร่วมทำกุศลในครั้งนี้ และเมื่อท่านทำเสร็จแล้ว ขอให้ท่านรับเอาสิ่งที่ทำในวันนี้กลับคืนไปด้วย และอนุโมทนาบุญให้แก่ลูกด้วย เมื่อเจ้ากรรมนายเวรเขาอโหสิกรรม และเปิดทางให้บุญได้ส่งผล ก็ถึงเวลาแล้วที่เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามา คิดอะไรก็เป็นเงินจับอะไรก็เป็นทอง ก่อนนอนคืนนี้ สวดมนต์ไหว้พระ เจริญสมาธิภาวนา แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ อโหสิกรรมให้ทุกคน ขอให้กุศลผลบุญ ส่งผลถึงบุคคลที่แบ่งปันบทความนี้แก่เพื่อนมนุษย์ทุกท่าน